ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้สิมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ อยู่ที่ร้าน ป๋าหงอกโภชนาค่ะ
บ่มีร้านแต่ว่า
อืม เอาเส้นเล็กกับเส้นหมี่อย่าลืมนะ
โอเค
บ่มี
อืม
ครับ
บ่มีสี่ร้านเลยไปลง
มีเลยทางออกใจนกกับมือที่โภชนากันเลยทางนั้น
อืม
ร้านทางออกใจนกโภชนาเนี่ย
อืมปกติเพิ่นสิขายมีมีก้อยมีต้มมีลาบมีก้อยพร้อมแต่มื้อนี้ขายดีแม่นบ่เลยหมดแล้ว
แน่นครับ
อืมแล้วก็สิมีตำปลาตำซั่ว ตำปูปลาร้าตำแซ่บหมดทุกอย่างค่ะ
บางบางมื้อก็ไล่แต่แมงวัน ว่าได้ไหมเนาะ
<laughs>
<laughs> เออ
มึงค่ะมึงหมอคน
หมอกำลังพดเลย
นี่ทำเส้นเล็กก่อน
เล็กก็มีป่ะ
แมน
มีตัวบนน่ะก็สนับเขียนไว้แล้วบัดนี้
มันเลขสอง
ผมบ่กินจังมี
บอเล็กกับมี
กินเป็นจังมี
เห็นบ่ค่ะเพิ่นบางมื้อนี้เพิ่นขายดีมาท่านกับท่านได้มาบ่ท่านก็เลยบ่ได้กินซ้ำ
อืม โอ้มันนี้มันนี้เขินเลยมีตากล้องมีตากล้องมาถ่ายวิดีโอให้
ต้มกับลาบกับก้อยนี่
เขินเลยมันนี้
ได้หน่อยคือได้หลายเนาะเนาะ
อืม
สิส่งออกไปว่า
มีตากล้องด้วยวันนี้
แซ่บเวอร์บ่
ฮะ
แซ่บเวอร์บ่
อืมเสียบเบอร์
บ่แม่นแซ่บเวอร์ติ
อืม
แซ่บเวอร์อันห้วยมะทอง แซ่บเวอร์
ปกติปิดร้านจักโมงเขายังหอก
ปกติ
อืม
สามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่งก็หมดแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยว
สิบห้านาฬิกา ปิดแล้วสิบห้านาฬิกาปิด
มันโมยก็คิด
เป็นโมงก็ปิด หมดเวลาที่สามโมงครึ่ง เรียบร้อยครับ
อันนี้บ่ใส่ผักติใส่ไป
เหลืออยู่หรอกเหลืออยู่
ใส่ใส่ใส่ ใส่แล้ว
เออก็ดีไปเอาเอาตัวเฉลี่ยเอาที่อื่นอะไรนะหนูจำไม่ได้ที่หนู
ปกติก็มากินอยู่เรื่อยค่ะพี่น้อง
พ่อห้องมาศรีละลาไม่ถามหรอก
น้ำน้ำซุปเพิ่นเนี่ย เอาตามตรงบ่บ่ต้องเพิ่มเติมอิหยังก็แซ่บค่ะ
แต่มองซ้ายนะเด้อ
ขอบคุณครับ
น้ำ น้ำซุปเพิ่นนัวอยู่แล้วค่ะ พี่น้องเบิ่ง
ค่ะค่ะ
สีสันน่ากินบ่
เดี๋ยวค่อยมาพี่
ยังกลับมากิน
แม่น
คือเก่า
ขอบคุณหลายๆ
มาทำคน
เจนเออยอดแกงเออเออเออยอดแกง
นี่ค่ะค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ
เออพี่ผ่านไปพี่ก็พี่ก็ทักไปแหละเนาะเพราะว่า
เสร็จแล้วก๋วยเตี๋ยวสิมากินสิกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเด้บัดทีนี้ดูคลิปนี้จบแล้วถูกอกถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด
ช่วงปีก็ พี่ก็ทักไปว่าเป็นยังไง
ซับสไครบ์ ให้ช่องหนูนิดชิวนำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเข้าไปเลยล่ะ